สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอบริษัทสตาร์บัคนะคะ ข้อมูลขององค์กรนะคะ ประกอบด้วยประวัติการก่อตั้งสินค้าและบริการ วิสัยทัศน์และพันธกิจค่ะ วัฒนธรรมองค์กรและแนวคิดด้านความยั่งยืนค่ะ ประวัติการก่อตั้งนะคะ บริษัทสตาร์บัคนะคะ สาขาแรกก่อตั้งขึ้นในซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะคะ ในวันที่ 31 มีนาคมค่ะ คศ 1971 โดย 3 ผู้ก่อตั้งนะคะ คือเจอร์รี่แบมบิน เซฟซีเกิลและกอร์ดอนโบเกอร์ค่ะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะสตาร์บัคเป็นร้านขายเมล็ดกาแฟและอุปกรณ์ชงกาแฟเท่านั้นค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอัลเฟรดพีซผู้ก่อตั้ง Peet's Coffee and Tea ค่ะ
ต่อไปจะเป็นสินค้าและบริการนะคะ เครื่องดื่มนะคะก็จะมีทั้งกาแฟและชาค่ะ เครื่องดื่มกาแฟที่ได้รับความนิยมนะคะ เช่นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่และลาเต้ค่ะ ชานะคะก็จะมีหลากหลายชนิดค่ะ เช่น ชาเขียว ชาดำ และชาเย็นผสมผลไม้ค่ะ ค่ะ อาหารนะคะก็จะมีทั้งขนมปังและเบเกอรี่ค่ะ มีแซนด์วิชและอาหารคาวเบาๆนะคะ เช่นแซนด์วิชสลัดและโยเกิร์ตค่ะ ค่ะ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับกาแฟนะคะ เมล็ดกาแฟของ Starbucks นะคะก็จำหน่ายทั้งแบบกาแฟคั่วเข้มคั่วอ่อนและคั่วกลางค่ะ อุปกรณ์ชงกาแฟนะคะก็จะมีทั้งแก้ว เครื่องชงและเครื่องมืออื่นๆนะคะ สินค้าพรีเมียมนะคะก็จะมีทั้งแก้วและ tumbler ค่ะ ซึ่งมีการออกคอลเลคชันพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ลูกค้ามากค่ะ ของที่ระลึกนะคะก็จะมีทั้งถุงผ้าขวดน้ำหรือของใช้ต่างๆที่มีโลโก้ของ Starbucks ค่ะ ค่ะ บริการเสริมนะคะ เช่นการสมัครสมาชิก Starbucks Reward นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสะสมแต้มที่มอบสิทธิพิเศษและส่วนลดให้กับคุณลูกค้าค่ะ และมีบริการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งสามารถสั่งซื้อเครื่องดื่มล่วงหน้าได้ค่ะ และเลือกสถานที่นัดรับสินค้าได้ค่ะ
นะคะคือ to inspire and nurture the human spirit ค่ะ one person one cup and one neighborhood at a time ค่ะภารกิจนะคะก็คือมุ่งมั่นที่จะสร้างประสบการณ์การดื่มกาแฟที่พิเศษค่ะ โดยเน้นการให้บริการและสร้างชุมชนที่ดีผ่านร้านกาแฟของพวกเขาค่ะ
วัฒนธรรมองค์กร สตาร์บัคมีความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้วัตถุดิบจากการค้าที่เป็นธรรม การลดปริมาณขยะพลาสติก และการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ แนวคิดด้านความยั่งยืนนะคะ สตาร์บัคมีวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับพนักงานที่เรียกว่า partner โดยพยายามสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และมอบผลประโยชน์ต่างๆ ให้กับพนักงาน เช่น ประกันสุขภาพ การศึกษาต่อเป็นต้นค่ะ
การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกองค์กร
จุดแข็งนะคะ แบรนด์ที่แข็งแกร่ง Starbucks เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกทำให้มีความได้เปรียบทางการแข่งขัน ประสบการณ์ลูกค้านะคะ การสร้างประสบการณ์ในร้านเน้นความเป็นเอกลักษณ์ทั้งบรรยากาศร้านการบริการและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ การจัดการห่วงโซ่อุปทาน มีระบบจัดหาวัตถุดิบที่แข็งแกร่ง ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน จุดอ่อนนะคะ ราคาที่สูง สินค้ามีราคาสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งบางราย อาจเป็นอุปสรรคกับลูกค้าบางกลุ่มค่ะ การพึ่งพิงตลาดบางส่วน แม้จะเป็นบริษัทระดับโลก แต่รายได้ส่วนใหญ่ยังคงพึ่งพิงตลาดสหรัฐเป็นหลัก ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะคะ มุ่งเน้นไปที่กาแฟและเครื่องดื่มเป็นหลักนะคะ การขยายตลาดต่างประเทศ การขยายตัวไปยังประเทศในเอเชียและตลาดใหม่ๆที่มีการบริโภคกาแฟที่เพิ่มขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค ความต้องการกาแฟคุณภาพสูงและประสบการณ์ที่ดีในการดื่มกาแฟ เป็นแนวโน้มที่เติบโตค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ การใช้แอปพลิเคชัน Starbucks Mobile และการสั่งซื้อออนไลน์เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ อุปสรรค การแข่งขันสูง การแข่งขันในอุตสาหกรรมกาแฟและร้านอาหารเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟท้องถิ่นหรือแบรนด์ระดับโลกอื่นๆ ความผันผวนของราคาวัตถุดิบนะคะ ราคากาแฟและวัตถุดิบอื่นๆอาจผันผวนตามสภาพภูมิอากาศหรือปัจจัยอื่นๆในตลาดโลกค่ะเศรษฐกิจและนโยบายภาครัฐ การเปลี่ยนแปลงในนโยบายภาษีศุลกากรหรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจระหว่างประเทศ ส่งผลกระทบต่อสตาร์บัค
การวิเคราะห์กลยุทธ์ที่บริษัทใช้ทั้ง 3 ระดับนะคะ กลยุทธ์ระดับองค์กร กลยุทธ์ระดับธุรกิจ และกลยุทธ์ระดับหน้าที่ค่ะ
กลยุทธ์ระดับองค์กร การขยายสาขาสตาร์บัคนะคะ เน้นการขยายสาขาทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง เช่น จีน แล้วก็อินเดียค่ะ การเปิดสาขาในต่างประเทศนะคะทำให้สตาร์บัคสามารถเพิ่มรายได้และก็ขยายฐานลูกค้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ การขยายประเภทสินค้านะคะ นอกจากกาแฟแล้วสตาร์บัคยังเพิ่มผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น ชา น้ำผลไม้ แล้วก็สินค้าเบเกอรี่ค่ะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ ส่วนกลยุทธ์พันธมิตรนะคะ สตาร์บัคใช้กลยุทธ์การร่วมมือกับบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมอาหารและก็เครื่องดื่มค่ะ เช่น การร่วมมือกับ PepsiCo เพื่อจำหน่ายกาแฟพร้อมดื่มค่ะ กลยุทธ์ระดับธุรกิจ การเน้นที่ประสบการณ์ของลูกค้านะคะ สตาร์บัคให้ความสำคัญกับการมอบประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการบริการที่เป็นกันเอง บรรยากาศร้านที่นั่ง และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการอำนวยความสะดวกค่ะ การขยายโปรแกรมสะสมแต้ม Starbucks Rewards นะคะ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความจงรักภักดีในกลุ่มลูกค้า โดยการให้รางวัลในรูปแบบต่างๆ ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำค่ะ การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ สตาร์บัคเป็นที่รู้จักในฐานะแบรนด์กาแฟที่มีคุณภาพและก็หรูหราค่ะ การสร้างความแตกต่างนะคะ สตาร์บัคใช้กลยุทธ์นี้ผ่านการนำเสนอประสบการณ์การดื่มกาแฟที่ไม่เหมือนใครค่ะ ตั้งแต่การคัดสรรเมล็ดกาแฟ การคั่วกาแฟไปจนถึงร้านสาขาของสตาร์บัครูปถูกออกแบบให้มีบรรยากาศที่อบอุ่นสะดวกสบายส่งเสริมให้ลูกค้าใช้เวลาในร้านมากขึ้นค่ะ
กลยุทธ์ระดับหน้าที่นะคะ การจัดการห่วงโซ่อุปทานนะคะ สตาร์บัคให้ความสำคัญกับการจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งที่ยั่งยืนค่ะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม การพัฒนาและฝึกอบรมพนักงานค่ะ สตาร์บัคลงทุนในการพัฒนาและฝึกอบรมพนักงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พนักงานมีทักษะการบริการเป็นเลิศค่ะ การใช้เทคโนโลยีในการดำเนินงานนะคะ สตาร์บัคนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการดำเนินงาน เช่นการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับการสั่งซื้อและชำระเงินผ่านมือถือ ทำให้สตาร์บัคสามารถจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ประเมินผลและควบคุมการดำเนินการตามกลยุทธ์ของบริษัท การกำหนดตัวชี้วัดและเป้าหมาย สตาร์บัคใช้ตัวชี้วัดสำคัญหลายตัวในการประเมินผลการดำเนินงานประกอบด้วย ยอดขาย อัตรากำไร ความพึงพอใจของลูกค้า และมีการส่วนร่วมของลูกค้าค่ะ การตรวจสอบผลการดำเนินงาน การตรวจสอบผลการดำเนินงานในระหว่างการดำเนินกลยุทธ์ในกระบวนการต่อเนื่อง ที่ช่วยให้สตาร์บัคสามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว สตาร์บัคใช้การตรวจสอบได้ในหลายระดับได้แก่ การตรวจสอบยอดขายและการเงิน การตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการค่ะ การปรับปรุงและการตอบสนองต่อปัจจัยภายนอก สตาร์บัคให้ความสำคัญกับการตอบสนองต่อปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ เช่น สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภค หรือการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายและสิ่งแวดล้อมนะคะ การตอบสนองต่อผลการประเมิน เมื่อได้รับผลการประเมินแต่ละในช่วงเวลา สตาร์บัคมีการกระบวนการตอบสนองเพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน เช่น การปรับปรุงการบริการลูกค้า และการปรับปรุงกลยุทธ์การขยายธุรกิจค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ